มาค่ะมาค่ะ ขอบคุณนะคะยายใสยายใสก็สวัสดีคุณกาซ่านะคะ นี่นะคะ เอาเม็ดออกหมดแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่บาตรด้วยนะคะ วันนี้ทำใส่บาตรหนึ่งก้อนนะ <laughs> หนึ่งก้อนหรือสองก้อนเนี่ย ประมาณนี้แหละ สองก้อนน่าจะสองก้อน นี่ อุ้ย <laughs> เอาออกให้หมดนะคะ เอาเยื่อตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะทำให้อะไรนะ ให้น้ำมันขุ่นแล้วก็มันซุยนะคะ เอาช้อนปลายช้อนนี่แหละ มันซุยแล้วมันจะเละๆเนาะ นี่ มาค่ะ นี่นะคะ ส่อง <laughs> นี่ ชิ้นที่สองแล้วนะคะ ชิ้นที่สองแล้ว ทำไปด้วยเล่นไปด้วย <laughs> จอดได้นะคะ วิ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเก๋ทำนานนะคะ อย่างที่เพื่อนๆว่านะคะ ทำงานแบบสบายๆ <laughs> รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด love ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แว้นได้นะคะ ใครมีงานก็ทำงานนะคะ จอดไว้นะคะ จอดไว้นะคะ ว่าแมนยัง สวัสดีค่ะ Welcome to เก๋เก๋ Channel นะคะ Welcome Welcome Good morning Good afternoon นะคะ นี่นะคะมะระนะคะ หั่นไว้หั่น เดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเรามาทำไอตัวไส้มันใส่อีกทีนะคะ นี่ มองเห็นไหมเนาะพยายามพยายาม ไส้เนี่ยมะระนี่เราก็เอาไปปลูกได้นะคะ เราไปส่วนใหญ่เก๋ก็จะโยนไว้ที่ดินนะคะ มันก็จะขึ้น แต่พอจะขึ้นเสร็จเนี่ยน้ำมาอีกแล้ว น้ำมาอีกแล้ว จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เป็นคนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนคนใจไม่เย็นน่ะ ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นนะคะ ปลูกแล้วไม่ค่อยจะได้กินลูกเท่าไหร่ สังเกตดูโยนบ่อย ว่าแมนยัง thank you so much hello hello my friend thank you so much นะคะ ยายใสว่าแมนยัง thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณน้องดา <laughs> น้องดาบอกเหนื่อยกับบ้านพี่ๆเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณนะคะ แว้นได้ค่ะ แว้นได้ แว้นได้เลยนะคะ วันนี้ตอนน้องดาขึ้นพี่ ออกไปข้างนอก ตอนก่อนออกก็มองอยู่นะ แต่ไม่เห็น ว่าจะจอดไว้แล้วก็ออกไป <laughs> ปรากฏว่าไม่เห็น นี่ ตั้งเป็นภูเขาเลย นี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด5ชิ้นนะคะ ลูกหนึ่ง แต่ถ้าทำ2ลูกอ่ะ มันก็จะเยอะเกินไปเราก็มันเยอะเนาะ เราก็ทำทุกวันเนาะ มันก็เลย ทำแค่นี้พอละ ลูกหนึ่งนี่ก็กินได้ ตั้ง5-6ชิ้น5ชิ้น ถ้าหั่นชิ้นเล็กหน่อยก็ได้6ชิ้นนะ อันนี้เราหั่นชิ้นใหญ่หน่อย เพราะว่ามันจะได้ ทำไส้นิดเดียวเองจะพอหรือเปล่าไม่รู้ กะไว้เอาครึ่งเดียวเองวุ้นเส้น ปกติพี่เขาจะเป็นคนทำ <laughs> เก๋ทำไม่เป็นหรอกจะบอกให้ น้องดาบอกใช่หรือเปล่าพี่เก๋ ขอบคุณนะคะยายใสขอบคุณนะคะยายใส bye bye เหรอคะขอบคุณนะคะยายใสขึ้นใช่ไหมหรือว่าไง ขึ้นตามสบายนะคะ เก๋ไม่ได้ไปหายายใสเลย มันตรงกันหรือไงไม่รู้ ยายใส ขึ้นตอนไหนเนาะเก๋จำไม่ได้ละ นี่ Thank you so much hello hello my friend <laughs> ดูดูดูตั้งเป็นที่นี่เลย นี่ เอามาวางให้เพื่อนๆดูมะระมา มะระภาษาอังกฤษว่าไงไม่รู้ <laughs> Hi my friend good afternoon to you thank you thank you <laughs> I love you I love you นะคะ Thank you so much I love you so much อันนี้เราก็เอาทิ้ง